ถ่ายยัง ครับ
น่าจะเป็นปลาช่อน
ไง สู้แรงอะ
ไม่อยากให้หลุดเลยนะ
มายังนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สู้แรงเลยว่ะ นี่ครับ
นั่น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  หลุดไหมหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุดโอ้โหเต็มเงี้ยงเลยยกมาเลยสองสาม
หนึ่ง สองสาม
นี่ครับปลาช่อน โดนแล้วครับหลุดเลยครับ
จอครับ
โดนแล้วไอ้เหี้ยแม่งลงไปโดนปุ๊บเลย
ทันละ
เจอปลานะครับ
การหันขันมาทางนี้ หันตัวเบ็ด
ได้ผลไหมครับ ไม่มาเลยไว้นัด สิบโลนะ ของสมหวังเลย ใหญ่อะ ใหญ่มากอะ ดูคันเบ็ดครับ งอเลยวะ ให้กูช่วยจับปะนะเฮ้ยใหญ่เหมือนกันวะ
อุ้ยเข้าปาก
เข้าปากเลยวะเพื่อน
น่ะอุ้ยเข้าปากเลยอ่ะ
ขอดูใกล้ๆนะครับ มาใกล้ๆหน่อยดิโอ้โหมิดเงี้ยงเลย ตอนนี้เล่นได้ เล่นได้นานนะ
โดนแล้ว
สุดยอดอะเพื่อน มันเริ่มอะ ยกขึ้นมาเลย โอ้ย นี่ครับตัวโล ครึ่งโลได้ สุดยอดมากครับ โอ้ยนัดมันกินเข้าไปไงวะนะ
นี่ครับ ใหญ่จริงๆนะ
ยอดนะนัดเพื่อน อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
<laughs> คิดว่าติดหินแล้วโอ้โห
เฮ้ยใหญ่วะสุดยอด โอ้โห
โอ้ย
โหลกว่าครับพ่อแม่พี่น้อง
สวิงอะสวิงอะ
อะไรมาวะ
นัดวิ่งไปเอามาดิวิ่งไปเอามาเลย
อืมจับเกยตื้นไว้เงี้ยไม่เป็นไรฮะ